เอ๊ะ
อ๋อ ก้อนเจ็ดสิบก้อนเจ็ดสิบพันแม่นบ่
ไม่แล้วตัวยาวเจ็ดสิบเราเอาครึ่งก้อนพอดีแล้วคนเดียว
โอ้
ครึ่งก้อนสามสิบห้า
แม่น ก้อนหนึ่งก้อนหนึ่งกินบ่หมดแท้
เจ้าใหญ่ตัวใหญ่เรา
อันอันใส่หยังอันนี้ใส่เนยว่ามันหยัง
เนยเป็นแล้วเนย
เนย
เนย
เออใส่เนยใส่ปลา
ปะเต้
สบายดี
อืมเอาสบายดีเปิดหน้ากันบัดหนึ่ง
สบายดีสบายดี
ตอนนี้เราอยู่ไส
สบายดีเด้
อันนี้แม่นเฮาอยู่สี่แยกอ่าตลาด
อ
ตลาด
เช้า
โอ้ สี่แยกตลาด
แม่นแล้วสี่แยกตลาดเช้าไอ้วุ่นแพนกล้องไปเบิ่งด้านหน้ามึงดูเบื้องซ้ายมือจะเป็นตลาดเช้าเนาะจะเป็นตึกใหม่
เดี๋ยวนี้กำลังยังอ่าซ่อมแปลงอยู่วะนี่
แม่นนี่เขาจะซ่อมแปลง
เบื้องเบื้องนี้เป็นทางหลังของตลาดเช้าตัวนี้นะ
เอาทางหลังโอ
อืม้แต่ตัวนี้ทางหลัง shopping mall
โอ้โอ้โอ้มื้อนี้มื้อนี้มื้อนี้อัน
มีไกด์
อัน มีการทัวร์แล้วก็ขับรถอ่าพาท่องเที่ยว
เลย
มื้อนี้เอ่อ city tour
อืม
น้อยหนึ่ง
มื้อนี้โครงการเราจะพาไปไสมื้อนี้
มื้อนี้โครงการเฮาเนาะเฮาสิไปซื้อปี้เฮาจะไปซื้อจองตั๋วปี้ยนต์เพื่อเฮาสิไปเที่ยวแต่ว่าไปเที่ยวไสนั่นเฮาสิอุบไว้ซะก่อนเป็นความลับเฮาบ่บอกเฮามีแผนไปท่องเที่ยวเนาะหลายโพดขวามือสิเป็นสถานีรถเมล์
อ๋อนี่บ่
แม่นแล้ว
วันนี้ว่าสถานีรถเมล์
สถานีรถเมล์นี่ผู้ใดสิขี่รถเมล์ไปเมืองไทยเด้อนี่
โอ้นี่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 ใช่
ไปอุดร
โอ้ไปอุดรมานี่
ไปอุดรตะกี้มีไป
หนองคาย
ตะกี้มีไปอันน่ะขอนแก่นเดี๋ยวนี้เขาเจ้ายกเลิก
อุดรก้อนขี้แกง
โอ้ทางการก็จะแปะสิแปลงหยังนี่
ตัวนี้เขาเจ้าสิเฮ็ดเป็นอ่าบ่อนขึ้นรถเมล์
โอ
โอ
อ่า
้ทางกลางเลย
้
แม่นใส่ทางกลาง
ใจใส่ใจกลางเลย
อืม
ลืมซื้อเจ้าของสิคักกินได้บ่
<laughs>
<laughs>
เออมันมาใส่ใจกลาง
ขวามือเบื้องนี้แต่กี้เคยเป็นตลาดขัวดิน
โอ้แม่นเดี๋ยว
เออตลาดคุณดิเจ้ามั่งเลยดิ
อ่า เขาเจ้าม้างแล้วยังแต่ข้างหน้า
เดี๋ยวนี้ โอ้ยมื้อหน้าหาว่าย่างเลาะหน่อยหนึ่งได้อยู่
ได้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 
เฮาโชคดีเด้อนี่มา
อืม
มาถึงหิตพามาเที่ยว
มีอีก
ได้เข้าใจไปอีกซะด้วย
อันนี้มุ่งหน้าไปแถวท่าท่าหลวงแม่นแม่นบ่เนี่ย
แม่น อันนี้มุ่งหน้าไปอ่านาไซ
ไปนาไซไปซื้อข้าวจี่
แต่ว่าถ้า
โอ้น่าใส่
แซ่บ
เฮาแล่นซื่อไปจนสุดมันก็สิไปฮอดธาตุหลวง
หนาวหวะ
มันมี
เออ
ใส่เสื้อผ้า
ฮอดนี้
เออทางซ้ายมือนี่มันวัดหยังน้อนี่
วัดธาตุฝุ่น
ธาตุฝุ่นอ๋อ
มีอีกชื่อหนึ่งวัดหยังโดล่าฮู้บ่
บ่รู้
วัดเทพนิมิตรบ่
ดีนะ
มีสองชื่ออื้อ
สองชื่อวัด
มีสองชื่อใดวัดธาตุฝุ่นแม่นชื่อเก่าแต่เพิ่นมีอีกชื่อหนึ่งเฉพาะชื่อของเพิ่น
โอ้โอ้ลืมบอกเดี๋ยวนี้ก็เจ็ดโมงห้าสิบห้าเนาะตอนเช้าอ่าประชาชนไปลาไปงานบ่นี่
แม่นแล้วไป
โอ้รถหลายเนาะ
เออกำลังเออไปเวียกไปงาน
เวียกไปการ
พี่น้องเมืองลาวเจริญแล้วเด้อเบิ่งดูหั่นน่ะ
อ๋อ นี่นี่นี่ นี่ ผู้สาว
ครับงาม
เบิ่งรถพุ่น
ผู้สาวอืม
งาม
ไอ้อุ่นสังเกตเบิ่งพุ่นน่ะมีแต่รถงาม
<laughs> ใช่ โอ
ทางหน้านี่ก็รถ
ๆผู้ใดที่ผู้ใดที่ยังบ่เคยมา
้
รถไฟฟ้า
เที่ยวลาวน่ะ
โอ้มีรถไฟฟ้าอีกเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
อีวีอี
อีวี
วี
เออรถ อีวี
รถไฟฟ้า
ทันสมัยบ่
รถแบตเตอรี่
อือฮึ
เมืองลาวบ่ได้ล้าหลังคือหลายๆคนคิด
จ้า
เดี๋ยวนี้ลาวพัฒนาแล้วเด้อ เลย
อืมอืม
ก็จะว่าแบตเตอรี่เพเนาะได้ถิ้มแล้วซื้อใหม่
เออ
บัดนี้แบตเตอรี่บางเทื่อถูกหน่วยถูกหน่วยแพงคือเราไปเฮ็ดการนี่แหละเนาะ
อือฮึ
เราขี้คร้าน เอ้า อย่าหัวมันเถาะ พอผ่านก็ไป
ตัวนี้ก็แม่นจุด อันน่ะ ขึ้นรถเมล์คือกัน
โอ้ นี่ โอ้ ทางกลางนี่เด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
เขาเจ้าสิสร้างมาคือรถเมล์
โอ้มีหนทางเลยเนาะอืม
บัดขากลับเรา เราจั่งลองลงมาเบื้องนั้น
โอเค
รถเมล์ไฟฟ้าบ่หรือว่ารถเมล์
รถเมล์น้ำมันนี่แหละ
น้ำมัน
โดย รถรถเมล์เขียว
สงสัยเป็นโครงการช่วยเหลือ
อือ
อันนี้มันหอหยังนี่
อันนี้แม่น อันน่ะ อ๋อ ห้องการนครหลวง
โอ้ บ่อนเรามาแล่นหนังสือมานี่แหละเนาะ
ห้องการรัฐ แม่น แม่น มหาบัณฑิตใหม่
ตำรวจยืนอยู่ใจกลางเลย
ช่วงนี้มีประชุมตำรวจหลายเด้อ
ปลอดภัยปลอดภัยผู้ใดมายามนี้โชคดีบ่
ให้ปลอดภัย
รถก็บ่ติด คนก็บ่หงุดหงิด ช่วงนี้ผู้ใดก็อารมณ์ดีเดะ
อ๋อ
เพราะว่าตำรวจหลาย
อ๋อ มันหยังนี่ นะอ่ะ
เพราะว่าเขาเข้าไปเขาผิดประเทศ
รถจักร รถจักร
แม่น
เขาฮ้องสกูตเตอร์ คือแก๊งไปขี่มาบัดนี้
<laughs>
<laughs> แก๊งรถจักรออกมาก่อน
แม่น
โอ้เนาะ
อ่า เวียงจันทน์ปัจจุบันเด้อ มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ เดือน เดือนสิบวันที่อะไร เจ็ดบ่
แปด
ที่
แปด
แปดแล้ว
แปดแล้ววะ
โดย
โอ้ มาไวแท
มื้อนี้วันอัง้คาร
มื้อนี้ก็มื้อทำอิฐเนาะ อ่า ที่เราตื่นขึ้นมา มื้อวานนี้ง่วงง่วงอยู่
ตื่นขึ้นมาออกเงินได้สบาย
แก๊งเนาะบ่น่าคือแก๊งรถจักร
รถจักรก็อยู่เป็นแถวเลย
คือทางเมืองเวียดเนาะ
เออ
อ่า
เห็นแม่นตัวเนาะ
<laughs>
เวียดนามเลย
คันปะให้โรงเรียนเข้านี่แฮ่งติดหลายกว่านี้
โอ
อืม้
ตายตาย
เขาให้โรงเรียนพัก
ใครแน่ซะนะ
ไผขับรถ คนลาวนี่ขับรถเก่งเบิดซุคนมึงเนี่ย ติดแท้ติดว่าสมกับว่ารถติดอีหลีน่ะ
อืม
เออ
บ้านเรายังห่างเป็นคันแม่นบ่
อืมรถรับใช้เวียดนามถึง
เขาเจ้าลื่นนะเนาะเขาเจ้าขับรถจ้อกันขนาด
แม่น
อืม
อันนี้ก็บ่นมาให้
อ้าวอีนางยังเก่งแท้ซั่นบ่ขี่รถถีบอีกซะด้วย
คนนะ
อืม เพิ่นก็ว่าเพิ่นเดะ
<laughs> จะไปออกกำลังกายตอนเช้า
บ่กลับบ้านแล้วซวยแล้ว
สงสัยแม่นฟิลิปปินส์ติบ่
คนลาวนั่นแหละ
คนลาว
พุ่นน่ะ แล้วอันนี้
ย้านมันแบบเขตต่างประเทศ
มีแต่รถงามๆเด้อ รถเพิ่นน่ะ
อืม
พุ่นน่ะ เบิ่งมันซิ่งไปแคบๆ
<laughs>
มันมีแต่รถยี่ห้อ
ย้านเขาสิขูดรถ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งพอแต่วิทย์นี่
เนาะ พู้นน่ะพู้นน่ะ
แม่นอันนี้
แม่น
พู้นน่ะ
สิขูด
ตัวอย่างตัวอย่าง
ซอกแซกซอกแซก
อือฮึ
<laughs>
คันบ่ซอกแซกไปบ่ได้แม่นบ่
เพราะกันไปอยู่แคนาดานี่ได้
แม่น
ticket บักหลาย
<laughs>
ตำรวจรวย
โอ้ยตำรวจ
เบิ่งเบิ่ง
รัฐบาล
ขี่
วิธีวิธีเอาตัวรอดอยู่
เขารวย
อยู่ลาว
แม่น ขี่ ขี่รถจักรรถใหญ่อยู่ลาวนี่
อ๋อ
เออ
สไตล์เดียวกันกับอยู่เวียด บ่ม่วนแล้วบ่ได้ไป
เออ บ่ม่วนบ่ได้ไป
แม่นต้องซูซี
แม่น
เออ
เออเฮ็ดได้มันสิเลี้ยวได้นี่นะเพิ่นเลี้ยวซ้ายนี่ โอ้บ่มีบ่มีปล่อยให้กันไปอีกได้นี่
บ่
แม่น
โอ
แล้วก็ติ้ดเลยบัดนี้
รถติดรถติดคักติดแต่เด
ปาน้
อ
ซ้ำกับไปบุญธาตุหลวงเนาะ
เออ
บุญธาตุหลวงมันไปบ่ได้เลยเด้นี่ทางนี้นี่
โอ้เฮาเฮาคือสิมุดมัดไว้มาอยู่แบบนี้
เฮาก็ย่างเอา
ฮะ
เฮาก็ย่างเอา
บ่มัน
ย่างมันก็บ่ทันใจนี่แหล้ว
นะ ผู้นั้นก็สิ
อืม
มันพิลึกเนาะ
เอาไข่ไปส่งไข่เต็มอยู่บนรถจักร
โหดแกล้งแกล้งเด้เนี่ยแกล้งแกล้งรถจักร
วันนี้สิเอาของกินไปส่ง
คุณน่ะขี่
ติดทางเข้าเนาะ
อืม
อันอันอันข้ามเลนพู้นเด้น่ะ
เออ รถจักรออกมา มันบ่มีบ่อนให้รถจักรจอดเดะ
พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
อ๋อ ว่าซั่นบัดบัด
อา
บ่มีเลนเด้พี่น้อง
ขาเรากลับนี่สิบ่พิลึกว่าล่ะล่ะ
เออ
<laughs> โดย
ต้องพิลึกแหละเนาะ
เอาไปอีกเส้นหนึ่ง
มีการข้ามเลนอีก
อ้อ
<laughs> เออนี่
เออ
เออ
ค่
แม่นตั่ว
ว่า
ะๆๆๆๆ
เลนรถจักรรถใหญ่จอดเต็มเบิดแล้วเดะ
เลนตามใจนะอยู่นี่
แม่น
เออ
อ่าเอา
ต้องเก่งอีหลีจึงไปขับได้
พอม่วนพอม่วนๆน่ะมันอันน่ะอ่าแม่นหยังเขาฮ้อง challenge เด้
ใช่
เออมัน challenge แท้ๆเลยว่าขับรถ
พรสวรรค์นะ
บ่บ่มันมัน challenge แบบว่ามันอิหยังเขาเขาแปลว่าอะไรเนาะ
แข่งขันกัน
เออ
ซิ
เดาเอา
อือฮึ
บ่แบบแข่งขันแบบว่า
เออ
อือฮึ
สบายดี เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่เวียงจันทน์เด้อมื้อนี้เฮาสิมาลองร้านข้าวจี่แซ่บแล้วก็มีชื่อเสียงอยู่ในตัวเมืองเวียงจันทน์เนาะเป็นร้านข้าวจี่นาไซข้าวจี่ปาเต้เฮาสิพาไปเบิ่งว่าอ่าข้าวจี่ปาเต้ที่มีชื่อเสียงนั้นสิแซ่บคืออยู่ข้าวจี่ร้านนั้นแม่เฒ่าไอ้หุ่นบ่นี่นะมามามา
ไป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 ที่ไปที่ห้างนาไซเบิ่งเด้อเพิ่นเฮ็ดอะไร
มาจาก
เอาเกาปะเต้
เบิ่งทางใน
เอา
เอ่อ ขจีปะเต้สี่ก้อน
โอ้
ได้หมักเฟสเหรอ
ข้าวจี่
เอ่อใส่สองบ่ใส่สอง
ดีดู
เอาทายเข้าไปถ่ายเราเลยบ่ก็ไปถ่าย
เบิ่งเบิ่งหน้าตา
อืมนี่มึงก็ต้องข้าวจี่ปาเต้
ฮะ เบิ่งคาจิบาเต้
ก้อนหนึ่ง
ชามนึง
ฮ้อนฮ้อน
ก้อนก้อนหนึ่งเจ็ดสิบพันกีบ
อันนี้ก้อนเท่าใดนี่
อันนั้นแสนสิเลย
โอ้ก้อนแสน
แสนสี่
ลงโลหะสิหา
ก็ละแสนกีบเด้อพี่น้องเด้อ
เอาบ่
แสนสิบ
บ่บ่
อย่าว่าเป็นแสนสิ
อันบ่ อันนี้ก็จะตั้งไว้ให้สำหรับสแกนเลย
นี่
เออ
ทันสมัยว่าเราบ่ต้องรูดบัตรอยู่
เออ บ้านเฮายัง
อันนี้ก็เจ้าสแกนก็จะห้อง คิว อาร์ code เนี่ยนะ
แม่มี
อืม คิว
เอ่อ คิว อาร์ code สแกนไปแล้วกระจายจากโฟนเลย
แต่เพียงเงินบ่เข้ามัน
เจ็ดสิบพันระหว่างดอลอ่า
สองแสน
ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งเท่าไหร่
สิบแปด เจ็ดสี่สิบแปด สอง
ประมาณเท่าไหร่จากข้าวจี่ในก้อนหนึ่งจากจากดอน
สองสามหกสามดอลห้าสิบ
เอาก้อนหนึ่งระหว่างสามดอลห้าสิบ
เลยเลยเอาเลย
โอ้ยขอบใจเด้อโอ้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 ดีใจหลายเออโอเคเอ่อญาติเพิ่นบ่ให้เข้ามาถ่ายใกล้ซั่นเนาะวิธีโอ้ก้อนใหญ่เนาะพี่น้องเนาะข้าวจี่นาไซเด้อนี่นะอ่า
ไอ้คุณเพิ่นมีเตาอบข้าวจี่อยู่ข้างหลังแม่
ฮะเตาโอ้เตาข้าวจี่โอ้โอเคอ่าเบิ่งใกล้ๆเด้อโทษเด้อ
เจ้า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 
เออเอาโอเคเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องจะได้เห็นทั่วๆกันไปมายามอยู่แถวนี้ก็มาแวะเด้อเพิ่นผู้ผู้ยินน้องสาวเพิ่นพาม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 าเรื่อยอะนะอันนี้เตาอบเตาอบข้าวจี่
เจ้า
โดย
เออก้อนหนึ่งอบจากฐาน
ตอนนี้พบพบพอดี
โอ้
เออ
อบจากฐาน <laughs> โอ้คักคักคัก
ผมกับผมกับเราก็เจ็บ
เออเออเบิ่งเตาอบอ่าทางไหนฮ้อนๆใหม่ๆเลย
อ้าว
อันนี้ปาร์ตี้เพิ่นเฮ็ดเอาเองเนาะ
ปะเต้ หอมปอม
ปอ
มะคุงมะแตง
โอ้อันนี้
เอ๋
อ๋อก้อนเจ็ดสิบก้อนเจ็ดสิบพันนั่นบ่
ไม่แล้วตอนนี้เอาเจ็ดสิบเราเอาครึ่งก้อนพอดีแล้วคนเดียว
โอ
ครึ่งก้อนสามสิบห้า
้แม่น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 ก้อนหนึ่งก้อนหนึ่งกินบ่หมดแท้
เจ้าใหญ่ตัวใหญ่เรา
อ่า อันอันใส่หยังอันนี้ใส่เนยว่ามันหยัง
เนยเป็นแล้วเนยเนย
เนย เออใส่เนยใส่ปาเต้
ปะเต้ เจ้า
ปาเต้เฮ็ดเอาแม่นบ่
เจ้าให้เต้นแล้วมันเลย
โอ้ใส่ปาเต้
เข้ามา
อืม
เจยอยอสามอย่าง
ยอดเฮ็ดเอาอีกวะนี่
ให้เด็ดหมดเลย
โอ้ทุกอย่างทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างเฮ็ดเอาอยู่นี่เนาะ
เจ้า เจ้า
อันนี้
เลยก็ให้เขาจีให้เขาขายเขาขายอยู่นอกกันเลย
เขาอันนั้น
ใส่เขาจี
โอ้ปาเต้อยู่ข้างนอกโอ้โอเคโอเคอันนี้มันผักดองวะ
เจ้า มาเครื่องดอง
บักฮุ่งโอเค
มะคุง
อืม
กระรด
เดี๋ยวแครอท
ข้าว
อันนี้ซอสพิเศษเนาะ
น้ำซอสแม่แล้ว
อ่าซอสพิเศษนี่
ซีอิ๊ว
ซีอิ๊วใส่
หอมปลอมหลายอย่างเลย
อ่า <laughs> โอ้ยสิคิดฮอดข้าวจี่นี่แล้วเนาะเออมายามอันนี้ก็ได้อันนี้มันแฮมเหรอมันหยังนี่
อ้าว อ่าอ่า มี พี่ของของฝรั่ง
เราของพลัง
เจ้ามีจำจำบง
โอ้ ฮะ
จำจำบง
อ๋อโอเคอะไรก็หมูฝอยเนาะ
เจ้าหมูฝอย
หมูฝอยโอ้โอ้ครับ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 เออ
<laughs> หลายอย่าง
<laughs> หาเต็มที่เลย
เจ้า
มีสองบอลเนาะ
เรียบร้อย
เออเรียบร้อยแล้วอีฟ้านั่นก็อันนั้นเมียบอกอีคนนะแม่บ้านเนาะ
เจ้าไม่คอย
แม่บ้าน
ที่บ้านบ้านคอย
เอาบ้านโอ้
อันนี้เมียคอย
โอ้โอเคเพิ่มความแซ่บเพิ่มความแซ่บ
แล้ว
เออใส่ถุงใส่ถุงขายดีเนาะ
คอย พอดีขาย
อ่าแต่ละมือขายเบิดบนในข้าวจีนี่
แล้วแต่แหละ
แล้วแต่เนาะ
เจ้าอ๋อหมอหลายอ่ะ
บางบางเทื่อก็ขายเบิดไว้เนาะ
เจ้า
อืมผู้ยินว่าน้องสาวว่าคันมาสวยเราข้าวจีเบิด
เขาสั่งหลายกอนละมัดไฟเขาสั่งหลายกอนละแปดมอนเก้าโมง้ละมัดแล้ว
โอ โอ้โอเคโอเคเรียบร้อยอันนี้ก็เมียเพิ่นเฮ็ดโอเคอันนี้เฮ็ดไว้เนาะเฮ็ดไว้ขายเลยวันนี้มีหรือว่ามีคนมาสั่งละ
เลย
โอเคโอ้อ่ะโอ้เจ๊จ่ายไปเลย
จิ
โอเคโอเค
อ่าอ่าอ่า
อ้าว
อ่า
ยังสองคน
เครื่องก่อน
โอเคใส่ก่อน
ใส่ครบ
เอาครบอืม
พี่น้อง นี
โอ้เศรษฐี
่ มาเมืองลาวกับเศรษฐีเงินล้านเด้อเนี่ยนี่ใบละแสน
เงินล้าน วันละแสน
ใบละแสนอันนี้ใบหนึ่งแสน อันนี้ใบอย่างสองหมื่น
อืม เออเออ
อันนี้ใบห้าหมื่น
เออเออ
เท่าไหร่ถามเราดู
เท่าไหร่เนาะ
ค่าข้าวจี
ข้าวจีข้าวจีเท่าไหร่
เท่าไหร่
สองแสนแปด
ค่าแท็กซี่เป็นสองแสนเจ็ด
แล้วตัวนี้ได้
แสนสิบ
เท่าไหร่ แสนสิบ
โอเค
สองอันละแสนสิบ
โดยสองอันแสนสิบ
เออ
โอเค
อ่าคุณค่าข้าวค่าข้าวจี
สองอัน อันนี้ให้ตู้เงิน
เออ
แล้วไอ้
อันนี้ให้จุ่มเงิน
เออ
เงินที่สูง
เออโอ้
ใจ
โอ้ของพี่ขนาด
สามสามสิบห้า
อืม
เจ้า
เอาใส่นี่นี่
ถูกต้องแล้วขอบใจ
งานสดงานสดอ้าวข้าวจีจ่ายค่าค่าข้าวจีให้นะ
ข้าวจีไม่จ่ายแล้วเด้อ
เออ
ไปเฟซเลยเนาะ
อันนี้แสนเช้าเหมือนบอกแสนสิบแสนเช้า
แสนเก้าสาวอันนี้เฟซ
โอ้
อันนี้โบเฟส
โอ
เฟสเขาหมัด
้
อันนี้มันแสนห้าสิบพัน
แสนเช้า
โอ้บ่แม่นแสนเก้า
แม่นสำหรับตัวนี้
บ่แม่นสองแสนสาว
สองแสนเช้าโอเค
คู่นึงเป็นแสนสิบ
โอเคโอเคโอเค
เออแม่นละสองอันสองแสนสาว
เอา
ฮะ
แม่ละแม่ละ
ฮะ
โอเค
เดี๋ยวคุณกระท้อนเอาซาวพัน
เออเอออันนี้ข้าวจีนี่
เออ
ให้เพิ่นจ่ายก่อนจ้ะ
เออ
โอ้ขายดีเนาะขายดีขายดีเบิ่งลูกค้ามา
โอเคขอบใจหลาย
นี่นั่นนะครับ
จ่ายเงินยัง
อาจารย์คาคาจี
สองแสนแปดสิบ
สองแสนแปดสิบ
อันนี้สามแสน เอาทองสาวพัน
โอ
ใจห้ลายเด้อ
ขอบใจขอบใจ
ขอบใจขอบใจ
ขอบใจเด้อ
เอามาแทนจ่ายเงิน
เด้ลูกค้ากัน
โอเค
งงเลยเนาะ
เอาได้ข้าวจีแล้วเนาะพี่น้อง <laughs> ข้าวจีแล้วอ่าเขาสิเอาไว้เท่านี้เด้อมันสิยืดสิยาว
ไปไปไป
อ่าวันนี้เขา
ได้ข้าวจี่แล้ว
เขาสิพาพี่น้องไปเบิ่งต่อคลิปคลิปต่อไปเด้ออ่าตามนำกันอ่าติดตามไปเรื่อยๆ พบกันคลิปหน้าบ๊ายบาย